โอ้ ย่างหมูสองตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมูหันนะครับ
กี้ไปกางเต็นท์นอนดีบ่
แม่ นอนใส่
ไอ้ เลิกสวนน้ำไปนะ
ชีบอกว่า
โอ้ยผม อันเฮ็ดนะบ่
เออมีดนตรีนะ ไปบ่
นี่นะครับ หมูหันสองตัวครับ
ถ้าสิหมุนถ้าสิพลิก
บ้างอยู่มันไปใช้เพื่อนไอ้กี้บ่ไอ้กี้ไปบ่มือ
เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วครับ
ไอ้กี้ไปบ่มือ ไปแลนด์ดีบ่
ไม่ใช่
แลนด์ดีบ่
ไม่ใช่
ไปเจ็บโตดีบ่
ไปเลยค่ะ
เข้าไปตรงนี้แอปนี้ ห้องเนี่ยเออ กดรหัสพ่อจำได้เปล่า
เริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองนะครับ
นี่เวลากดตัวนี้เออ กดตัวนี้สินค้า เวลาเราไปสแกนสแกนเสร็จปุ๊บแล้ว
เจ้าก็กี้เจ้าก็กี้หมุน
พี่ว่ามันจะระเบิดแล้ว
มีคนจุดมันนะ
ได้อย่าไม่ใช่ มันไม่ได้ทาตอนนี้ อย่าเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สุกแล้วครับนี่ครับ หมูหันเฮา หันกรอบๆ
เอ๊ะเป็นนั่นน่ะหัวใจจี้ หัวใจจี้ แจ๋ว เดี๋ยววะ